สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าการรู้ลมหายใจทำอย่างไร ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ พระองค์ได้สั่งสอนกับหมู่ภิกษุว่า บอกภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจออก ด้วยการที่เรารู้ลมที่กำลัง ไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลานี้เพื่อนๆ ด้วยบทพยัญชนะแค่นี้เราสามารถกระทำในใจตาม และจิตจะเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งวิชชาและวิมุตติปรากฏขึ้นครับ ก็คือสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เพื่อนๆด้วยอาการเพียงเท่านี้อย่างเดียวนะฮะ ทีนี้อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าทำไมรู้ลมหายใจทำไมจิตรู้ลมหายใจเฉยๆเนี่ย มันถึงเข้าวิมุตติได้อย่างไร นะฮะ ขณะที่ จิตเพื่อนๆรู้ลมหายใจนะฮะ ถามว่า จิตทุกคนเนี่ยอยู่กับลมตลอดไหมครับ ไม่ตลอดนะฮะ ขณะที่หลุดออกจากลมไปเนี่ยเพื่อนๆมันไปไหนสังเกตบ้างไหมฮะ ไม่ได้สังเกต แต่เราเนี่ยอาจจะไปแค่รำคาญว่า ทำไมจิตฉันฟุ้งเหลือเกิน ใช่ไหมฮะ ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยก็มีจิตที่ฟุ้งไปฟุ้งมาเหมือนกันเพื่อนๆแต่พระองค์เนี่ยเฝ้าสังเกตนะฮะธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริง ว่าธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรเมื่อพระองค์นั่งไปดูไปพระองค์บัญญัติได้เลยว่าจิตนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดเห็นไหมครับเพื่อนๆแต่เราเนี่ยไปรำคาญแต่ท่านบัญญัติได้ว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเป็นอนิจจังพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมฮะเพื่อนๆบัญญัติได้แล้ว <coughs> ทีนี้ <coughs> เวลาจิตเพื่อนๆหลุดออกไปเนี่ยสังเกตไหมฮะว่าหลุดไปในธรรมชาติอะไรบ้าง เวลาหลุดไปจากลมหายใจเนี่ยบางทีเพื่อนเพื่อนๆก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้างบางทีก็ไปคิดเรื่องอนาคตบ้าง